สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม 2567 สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับคนที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เขาคนนี้นะคะสามารถที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากการเดินทาง ผ่านจากในเรื่องการงานหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยต้องเข้ามาทำความรู้จักกัน คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยบางคนคือหน้าตาดี แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง เป็นคนที่รู้ว่าเสน่ห์ของตัวเองอยู่ที่ตรงไหน แล้วจะต้องทำยังไงให้เสน่ห์เนี่ยมันชัดเจนมากขึ้นนะคะ เขาเป็นคนที่วางตัวดี รู้จักการใช้คำพูด ก็เลยทำให้ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่ ก็จะมีคนรักเมตตาแล้วก็เอ็นดูเขาอยู่เสมอ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่แอคทีฟมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอยู่กับที่มักจะมีโปรเจกต์อยู่ในหัว มีกิจกรรมที่อยากทำเต็มไปหมด แล้วก็เป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบที่จะเห็นตัวเองเก่งกว่าเมื่อวานนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเฉียบขาด แล้วก็มีความชัดเจนในความต้องการของตัวเองนะ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็เป็นคนที่มักจะมุ่งเข้าไปสู่เป้าหมายของตัวเอง โดยที่ไม่มานั่งคิดเล็กคิดน้อย ไม่เอาความกลัวมาฉุดรั้งตัวเองเอาไว้นะคะ คนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะ เรามองว่าการเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยน attitude ของคุณที่มีต่อความรักไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวธาตุน้ำคุณค่อนข้างที่จะมีกำแพงในเรื่องความรัก เพราะว่าความรักแต่ละครั้งที่คุณเจอมาเนี่ยมันมักจะเป็นความรักที่ไม่สมหวัง ดูสิคะ เป็นไพ่10ดาบขึ้นมาเนาะ คือมักจะเจอแต่ความรักที่ทำให้เราเจ็บปวด ความรักที่เราโดนแทงข้างหลัง เราโดนถูกหักหลังนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไม่มี ศรัทธาเหลือในเรื่องความรักแท้อีกแล้วอะแต่ว่าพอวันหนึ่งที่คุณได้มาเจอกับคนคนนี้นะคะ ความดีของเขา ความชัดเจนของเขา ความซื่อสัตย์ของเขาอะมันจะทำให้คุณเปลี่ยน attitude แล้วก็เริ่มที่จะเชื่อในเรื่องรักแท้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาจะใช้เวลาในการพยายามเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ พยายามที่จะเข้ามาเอาชนะใจคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบรวดเร็ว ทำอะไรแบบที่ มี plan อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนที่ active แบบนี้ แต่พอมาในเรื่องความรักเนี่ย เขาเป็นคนที่ take time นะ คือเป็นคนที่ไม่รีบเร่งในเรื่องความรักเลยอะ่ะ เขา ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เขาจะค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็เลยมองว่าความสัมพันธ์ตรงนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆสำหรับคุณเลย เพราะว่าเขาให้โอกาสคุณในการที่ค่อยๆทำความรู้จักกับเขาไป ทำให้คุณเองก็สามารถฮีลแผลข้างในใจของคุณได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้แบบมาบีบเร่งให้คุณต้องพยายามไปอยู่ในความสัมพันธ์ทั้งๆที่คุณไม่พร้อม เป็นความสัมพันธ์ที่เรามองว่า มันมี potential ในการที่จะพัฒนาสูงมากๆนะคะ เป็นคนดีๆคนหนึ่งอะที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นโอกาสที่เราไม่อยากให้คุณพลาดไปนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ cleansing นะคะ การเข้ามาของคนคนนี้เนี่ย มันจะเข้ามาแล้วก็ปัดเป่าสิ่งร้ายๆนะ ที่คุณเคยเจอมาในอดีตนะคะ เขาเป็น energy ดีๆ ที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกใจสงบใจฟูมากขึ้น Express your love แล้วก็ make the effort คนคนนี้เนี่ยเขามีความชัดเจนในความต้องการของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขารู้ว่าเขาชอบคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ เขาก็จะแสดงออกแบบชัดเจนเลยว่าเขาอะต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณจริงๆ ไม่ได้มีอะไรที่แบบแอบแฝง ไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ คือเขาอะชอบคุณจากใจ ชอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่น่าค้นหานะคะ คือคนคนนี้เขาไม่มีอะไรแอบแฝงเลยอะคือถ้าสมมติว่าเขาชอบ เขาก็บอกว่าชอบ และถ้าสมมติเขาไม่ชอบ เขาก็จะบอกว่าเขาไม่ชอบนะคะ เรามองว่าไอ้ความจริงใจของเขาอะแล้วความชัดเจนของเขาตรงเนี้ย มันทำให้ต่อให้คุณใจแข็งอะคุณก็จะใจอ่อน เพราะคุณแพ้จุดตรงเนี้ยเต็มๆเลย True Love ความสัมพันธ์ตรงนี้สามารถที่จะเป็นความรักแท้ให้คุณในอนาคตได้นะคะ ถ้าคุณพร้อมที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักครั้งนี้ เราเชื่อนะว่าความรักแท้เนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากคุณแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงที่ผ่านมามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่ไม่รีบร้อนด้วยกัน คุณพยายามที่จะทำความรู้จักกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ คุณรู้สึกว่าในอดีตสิ่งหนึ่งที่คุณพลาดมากๆเลยก็คือการที่คุณรีบเร่งจนเกินไปในการเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ คุณรีบที่จะเปลี่ยนสถานะจากการเป็น คนคุยไปเป็นคนรักมากจนเกินไป จนทำให้สุดท้ายแล้วพอไม่ได้รู้จักกันดีมากพอความสัมพันธ์มันก็เต็มไปด้วยอุปสรรคแล้วก็ ลงเอยด้วยการเลิกกันนะคะ คุณไม่อยากเสียใจเหมือนในอดีตอีกต่อไป บทเรียนที่คุณได้รับมันทำให้คุณรู้ว่าคุณควรที่จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพื่อที่ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะได้ไม่ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามองว่าคุณมาถูกทางนะ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยต่อจากนี้ไปมันคือการที่คุณสองคนจะรู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีมากขึ้น คือมันเหมือนกับคุณเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการที่เราไม่มี expectation อะไรเลยในความสัมพันธ์ เรารู้สึกว่าเราค่อยๆทำความรู้จักกันไปในแต่ละวัน ค่อยๆทำความรู้จักกันแต่ละพาร์ทในชีวิตของกันและกันไป เราไม่รีบเร่งในการที่จะแบบ อยากที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งมากมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีความแบบ สงบสุขมากๆนะคะ คุณทั้งคู่รู้สึกว่า คุณยังมีโลกส่วนตัวของตัวเองอยู่ แล้วก็มีความรักที่ดีๆไปพร้อมๆกันได้มันจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบนั้น แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริง เขามาทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นจากเดิมที่คุณเองก็ใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขอยู่แล้วนะคะ การมีเขา มันเหมือนกับเป็นการ add on ความสุขมากกว่าจะเป็นการที่ คุณเจอความสุขที่หายไปนะคะ ซึ่งเรามองว่าการที่เขามา add on ความสุขให้กับคุณมันคือ ความรักที่มันมีความยั่งยืนมากกว่าการที่เขาเป็นความสุขของเราอะเข้าใจไหมคือถ้าสมมติว่าเขาเป็นความสุขของเรา วันหนึ่งถ้าเขาหายไปก็แสดงว่าความสุขของเราก็จะหายไปด้วย แต่ถ้าสมมติเขามาเป็น add-on ความรักของเราอะมันเหมือนกับต่อให้วันหนึ่งเขาจะไม่ได้อยู่กับเรา แต่ความสุขอะในชีวิตของเรามันก็ยังคงอยู่นะคะ เรามองว่าอันเนี้ยมันโอเคกว่ามากๆเลยอะแล้ว มันดูจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ มันดูจะเหมาะกับคนที่พึ่งพาตัวเองอย่างคุณมากๆอะคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะอย่างคุณ คุณต้องการความรักแบบ add-on มากกว่าความรักแบบที่เธอเป็นความสุขของฉัน เธอเป็นชีวิตของฉันอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวคนคุยของคุณน่ะ คนคนนี้เขามีความชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังโฟกัสอยู่ที่ตัวคุณแค่คนเดียว เขาไม่ได้มีการเปิด option อื่นๆเลยนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจในตัวเขาค่อนข้างเยอะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับด้วยอาชีพของเขาอ่ะเขาต้องพบปะคนค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตของเขาอะแต่เขาจริงจังกับคุณมากๆ มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครได้เข้ามามากกว่าการเป็นเพื่อนนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอะมันจะค่อยๆมีความชัดเจน มันจะค่อยๆมีความซีเรียสมากขึ้น แล้วในอนาคตอะคุณสองคนจะรู้สึกได้เองว่าคุณพร้อมในการที่จะ commit ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่มันกำลังจะมาแล้วอะคือจากไพ่นะคะ คุณได้เป็นไพ่ Nine of Pentacles แล้วก็คุณได้เป็น Ace of Pentacles ตอนนี้คุณอยู่ในลักษณะของการเป็น Ace คือการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ แต่ถ้าคุณเนี่ยยังประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ได้จาก Ace อะมันจะกลายมาเป็น Nine of Pentacles นะคะ มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น มันจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นได้แบบทุกลัคนาราศีเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Transformation คุณเปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะ จากเมื่อก่อนเวลาที่คุณมีความรักเนี่ย คุณพยายามหนักมากในการที่จะรีบเร่งความสัมพันธ์ พอแบบคุณรู้สึกว่าคุณมีคนคุยแล้วอ่ะ คุณก็รู้สึกว่าอยากที่จะเปลี่ยนสถานะไปเป็นแฟนให้เร็วๆ เพราะ ช่วงเวลาที่คุณคลั่งรักอะคือคุณแบบ คุณทุ่มสุดตัวจริงๆ คุณอยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คุณอยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน อยากที่จะทำอะไรที่มันมากกว่าการเป็นคนคุย แต่ว่าพอหลังจากที่คุณได้รับบทเรียนในเรื่องความรักมาพอสมควรนะคะ มันทำให้ตอนเนี้ย คุณมีความคิดที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย คือคุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณอยากจะคบกันแบบเป็นผู้ใหญ่ อยากที่จะดูในทุกๆแง่มุมกันก่อนนะ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสถานะ อยากที่จะรอบคอบให้มากกว่าที่เคยเป็นนะคะ Release your ex นะคะ คุณกำลังพยายามที่จะใช้บทเรียนในอดีตเนี่ย เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตของคุณมัน มีความประสบความสำเร็จอะคุณรู้สึกว่าบทเรียนที่คุณได้รับมาเนี่ยมันมากมันเยอะนะคะ คุณมีหลายบทเรียนมากๆเลยเกี่ยวกับความรักครั้งก่อนๆที่คุณคิดว่าถ้าสมมติว่าคุณเอามาปรับปรุงอะคุณน่าจะประสบความสำเร็จ คุณน่าจะ มีความสัมพันธ์ที่มันยืนยาวได้ในอนาคต Retreat แล้วก็ Honeymoon นะคะ ไพ่ขึ้นมา confirm นะว่าคุณน่ะจะสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ ความสัมพันธ์ที่แบบมีความ healthy มากๆในอนาคตได้นะคะ เพราะว่าคุณใช้เวลาในการค่อยๆทำความรู้จักกันและกันจริงๆ คุณไม่รีบเร่งในความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้วันหนึ่งถ้าคุณตัดสินใจที่จะคบกันแบบ commit อะมันจะเป็นวันที่คุณมั่นใจแบบเต็ม 100% ละว่าคนคุยของคุณอะเขาคือคนที่คุณตามหา คนที่คุณอยากที่จะใช้เวลาด้วยกันมากที่สุด อยากที่จะสร้างอนาคตด้วยกันอะ แล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่ว่าคุณเลือกคนไม่ผิด เพราะคุณได้ใช้เวลาในการไตร่ตรองแบบทุกแง่ทุกมุมจริงๆ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะมันจะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณใช้สติมากจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักในช่วงนี้เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณและคนรักเนี่ยจะได้ใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น จะได้มีการคุยกัน มี Deep Talk นะคะ หลายๆคนเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้คุยถึงเรื่อง trauma ในอดีตกับคนรัก คุณจะสามารถคุยกับคนรักได้ว่าอะไรคือความกลัวที่สุดในใจของคุณ หรือว่าอะไรที่เป็นบาดแผลของคุณน่ะ แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกปลอดภัยในการที่จะพูดกับคนรักถึงเรื่องพวกนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะไม่เคยพูดกับใครมาก่อนเลยนะ บางคนคือแม้กระทั่งกับคนในครอบครัวคุณก็ไม่เคยพูด แต่ในช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคนรักอะเป็น partner ที่ดีให้กับคุณ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยมากๆเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆได้คุยด้วยกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณน่ะ รู้สึก โอเคที่จะพูดกับเขาในเรื่องพวกนี้ แล้วหลังจากที่คุณพูดเรื่องพวกนี้ไปอ่ะ คุณรู้สึกสบายใจมากๆ เพราะคนรักอ่ะเขาทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดี เขาไม่ judge คุณเลยอ่ะ เขาไม่มานั่งตัดสิน ไม่มานั่งพูดว่า อุ๊ย คุณน่ะแย่มากเลยนะ ทำแบบนี้ หรือว่าตัดสินใจแบบนี้ไปในอดีตอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะไม่มีอะไรแบบนี้มาทำให้คุณเสียใจเลย ในทางกลับกันนะคะ เขามีแต่จะปลอบโยน มีแต่จะพูดกับคุณว่า เฮ้ย มันโอเค มันผ่านไปแล้ว คือ การ support ของเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าแผลข้างในใจที่คุณเคยมีอะมันโดนถูกเยียวยานะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคนรักจะรู้สึกว่าแบบเรา connect กันมากๆอะในช่วงเดือนนี้นะคะ คนรักของคุณนะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทุกลัคนาราศีเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Healing ในเดือนนี้นะคะ ทั้งคุณแล้วก็คนรักเนี่ยจะโฟกัสไปกับเรื่องของการเยียวยาแผลใจของกันและกันนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าปลอดโปร่งมากๆในการที่เราสามารถระบายสิ่งที่มันค้างคาข้างในใจให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ฟัง Attraction ยิ่งคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองต่อหน้าคนรักได้ มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกสบายใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคนรัก คุณเลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะอยากที่จะอยู่ใกล้ๆคนรัก อยากที่จะทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรัก มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากๆ ทำให้คุณเนี่ยไม่อยากที่จะอยู่ห่างจากคนรักเลย New Love แล้วก็ Soulmate นะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้นนะ ความรักของเขาอะเข้ามาทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้คุณรู้ว่าต่อให้คุณเนี่ยจะผ่านอะไรมาก็ตามแต่ในชีวิต มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มาตัดสินนะว่าคุณจะเป็นคนดีหรือว่าคนไม่ดีนะคะ คนรักของคุณนะเขารับคุณได้ในทุกๆเวอร์ชันแล้วเขาทำให้คุณรู้จริงๆว่าคำว่าคู่แท้เนี่ยมันหมายความว่ายังไง คือ มันเหมือนกับด้วยการกระทำของเขาอะความรักแท้มันมีอยู่จริงนะคะ เพราะเขามอบให้คุณอยู่ในทุกๆวันอะมันคือสิ่งที่คุณสามารถจับต้องได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัวเลย อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ